กันได้เลยครับ
อิดล่ะ
อิด
ผัวอยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ไหนไม่ได้รอเราเลยเนี่ย คู่เนี้ยคู่เนี้ย คู่เนี้ยคู่เนี้ย
เห็นไหมล่ะ
ก็อตดิ อิทริช
อิทิลิส ไปไหนแล้วไปไหนไปไหน อิดล่ะ
อิด
ผัวอยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ไหนไม่ได้รอเราเลยเนี่ย คู่เนี้ยคู่เนี้ย คู่เนี้ยคู่เนี้ย
เห็นไหมล่ะ
ก็อตดิ อิทริช
อิทิลิส ไปไหนแล้วไปไหนไปไหน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ